สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวต่างๆ กับช่อง YouTube วาไรตี้สาระแน่นนะคะ วันนี้เราหยิบเอาเอ่อเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากมาจากโลกออนไลน์ค่ะ มาในรูปแบบที่ผู้เขียนเขาเรียกว่านิทานก่อนนอน ชื่อเรื่องนางสาวอาบวารีกับเจ้าชายที่ยังตามหาไม่เจอ
อ๋อครับ
มันเหมือนเป็นเอ่อกระจกสะท้อนปรากฏการณ์บางอย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้ถึงจะบอกว่าเป็นนิทานอะนะครับ แต่เนื้อหามันอืมชวนให้คิดเหมือนกันว่ากำลังเสียดสีหรือว่าอ้างอิงถึงใคร หรืออาจจะเป็นพฤติกรรมแบบไหนในสังคมออนไลน์ที่เราแบบคุ้นๆกันดี
ใช่ค่ะ เราเลยจะมาลองแบบว่าสำรวจนิทานเรื่องนี้กันว่าผู้เขียนเล่าถึงอะไร แล้วตัวละครนางสาวอาบวรีหรือรีเนี่ยเขาสะท้อนภาพของใครหรือว่าปรากฏการณ์อะไรกันแน่ค่ะ นิทานเปิดเรื่องมาที่นางสาวรีค่ะ เป็นหญิงสาวที่มีความฝันอืมอยากเป็นที่รู้จัก อยากมีคนติดตามเยอะๆ ซึ่งเธอก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ โดยเฉพาะกับเอ่อกลุ่มผู้ชาย เพราะว่ารูปร่างหน้าตาเขาดึงดูดใจ
ครับ
แต่ที่น่าสนใจคือ นิทานไม่ได้หยุดแค่นั้น ไม่ใช่แค่ดังในโลกออนไลน์ เธอยังใช้รูปลักษณ์ของตัวเองเป็นเครื่องมือด้วย ในนิทานใช้คำว่า ล่ออาหวัง
อ่าล่ออาหวัง
ก็น่าจะหมายถึงการพยายามดึงดูดผู้ชายที่มีฐานะ หรือที่เราอาจจะเรียกกันว่าสายเปย์ในชีวิตจริง เพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ที่มันจับต้องได้ มากกว่าแค่ยอดไลค์ยอดแชร์อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ประเด็นนี้นี่สะท้อนชัดเลยนะครับ เรื่องการใช้รูปลักษณ์เป็นเหมือนทุนอย่างหนึ่งในยุคนี้เลย ไม่ใช่แค่เพื่อชื่อเสียงอย่างเดียว แต่เพื่อแปลงมันให้เป็นวัตถุหรือว่าความมั่นคงจริง
แล้วเส้นทางสร้างตัวของเธอในนิทาน เขาเล่าว่ายังไงต่อคะ มีพูดถึงกลยุทธ์อย่างการแสดงอาบน้ำแลกโดเนทด้วย คำนี้ก็ตรงตัวเลยนะคะ คือการแสดงคอนเทนต์ที่อาจจะเอ่อวาบหวิวหน่อยๆ เพื่อแลกกับการสนับสนุนทางการเงินจากผู้ชม
ๆ ใช่ครับ รูปแบบคอนเทนต์ที่แบบว่าเล่นกับรูปลักษณ์เพื่อผลตอบแทนโดยตรงแบบนี้เนี่ย เราก็พบเห็นได้ในหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามเหมือนกันถึงเส้นแบ่งทางศีลธรรม หรือว่าการใช้ประโยชน์จากร่างกาย ในนิทานยังพูดถึงการอวดเงินแสนที่หามาได้ด้วยนะ
อ๋อค่ะ
แต่ก็ทิ้งปมไปนิดหนึ่งว่าเงินนั้นมันมีจริงแค่ไหน หรือว่าเป็นแค่ภาพที่สร้างขึ้นมา
โห การตั้งคำถามแบบนี้ยิ่งทำให้น่าสนใจเลยค่ะ แสดงว่าผู้เขียนก็อยากให้เราคิดตามเรื่องความจริงกับภาพลักษณ์ที่เห็นกันเนาะ แต่ลีในนิทานก็ไม่ได้มองสั้นๆ แค่หาเงินเฉพาะหน้านะคะ เธอมองไกลกว่านั้น มองไปถึงความมั่นคงระยะยาว ด้วยการตามหาเจ้าชาย
ซึ่งคำว่าเจ้าชายในที่นี้ดูเหมือนจะไม่ได้หมายถึงเอ่อรักแท้โรแมนติกอะไรแบบนั้นนะครับ แต่น่าจะหมายถึงผู้ชายที่คู่ควรในแง่ของฐานะทางการเงินมากกว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคนแบบไหน แก่ หนุ่ม หรือมีครอบครัวแล้ว ขอแค่มีทรัพย์สิน เพราะนิทานใช้คำว่า รักแท้สิยั่งยืน ซึ่งดูเหมือนจะเป็นการตีความความยั่งยืนในเชิงวัตถุมากกว่าเรื่องความรู้สึก ใช่ครับ รูปแบบคอนเทนต์ที่แบบว่าเล่นกับรูปลักษณ์เพื่อผลตอบแทนโดยตรงแบบนี้เนี่ย เราก็พบเห็นได้ในหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามเหมือนกันถึงเส้นแบ่งทางศีลธรรม หรือว่าการใช้ประโยชน์จากร่างกาย ในนิทานยังพูดถึงการอวดเงินแสนที่หามาได้ด้วยนะ
อ๋อค่ะ
แต่ก็ทิ้งปมไว้นิดนึงว่าเงินนั้นมันมีจริงแค่ไหน หรือว่าเป็นแค่ภาพที่สร้างขึ้นมา
โห การตั้งคำถามแบบนี้ยิ่งทำให้น่าสนใจเลยค่ะ แสดงว่าผู้เขียนก็อยากให้เราคิดตามเรื่องความจริงกับภาพลักษณ์ที่เห็นกันเนาะ แต่รีในนิทานก็ไม่ได้มองสั้นๆ แค่หาเงินเฉพาะหน้านะคะ เธอมองไกลกว่านั้น มองไปถึงความมั่นคงระยะยาว ด้วยการตามหาเจ้าชาย
ซึ่งคำว่าเจ้าชายในที่นี้ ดูเหมือนจะไม่ได้หมายถึงเอ่อรักแท้โรแมนติกอะไรแบบนั้นนะครับ แต่น่าจะหมายถึงผู้ชายที่คู่ควรในแง่ของฐานะทางการเงินมากกว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคนแบบไหน แก่หนุ่ม หรือมีครอบครัวแล้ว ขอแค่มีทรัพย์สิน เพราะนิทานใช้คำว่า รักแท้สียั่งยืน ซึ่งดูเหมือนจะเป็นการตีความความยั่งยืนในเชิงวัตถุมากกว่าเรื่องความรู้สึก
แล้วเธอก็เจอเจ้าชายหลายคนจริง ๆ ค่ะ ได้ของขวัญแพง ๆ แล้วก็นำมาโพสต์โชว์ในโซเชียล สร้างภาพชีวิตหรูหรา ชีวิตเลิศๆให้ผู้ติดตามได้เห็น
ครับ ตรงนี้มันเหมือนเป็นการสร้างแบรนด์บุคคลหรือ personal branding ผ่านการแสดงความสำเร็จทางวัตถุเลยนะครับ ซึ่งก็อาจจะเชื่อมโยงกับการรักษาฐานะตัวเอง แล้วก็เอ่ออาจจะเพื่อดึงดูดเจ้าชายคนใหม่ๆ ที่มีฐานะสูงขึ้นไปอีกก็ได้ เป็นวงจรที่แบบ อืม น่าสนใจมาก
แต่ชีวิตก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะ ในนิทานใช้คำว่า เธอต้องเจอเจ้าชายตอกแล้วเทซ้ำ
โหคำนี้
ๆ คำนี้แสบมากค่ะ น่าจะหมายถึงการถูกผู้ชายที่คบหาทอดทิ้ง หลังจากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งไปแล้ว เหมือนโดนหลอกใช้ มันทำให้เธอทั้งเหนื่อยทั้งท้อ แถมอายุก็มากขึ้นเรื่อยๆด้วย
นี่แหละครับ คืออีกด้านของเหรียญที่มักจะซ่อนอยู่หลังภาพสวยๆหรูๆ ความเปราะบาง ความผิดหวัง มันเป็นราคาที่ต้องจ่ายจริง ๆ แล้วปฏิกิริยาของเธอต่อเรื่องนี้ก็น่าสนใจมากนะครับว่าเธอรับมือยังไง
ใช่ค่ะ คือเธอยังมีกรอบป้องกันอยู่นะคะ เป็นผู้ติดตามกลุ่มหนึ่งที่นิทานเรียกว่าคนอวย
อ๋อ กลุ่มแฟนคลับ
ใช่ค่ะ กลุ่มแฟนคลับที่สนับสนุนเธออย่างเหนียวแน่นมากๆ แล้วเธอรักษากลุ่มนี้ไว้ด้วยการบล็อกค่ะ บล็อกคนที่ไม่เห็นด้วย หรือคนที่ไม่ชอบเธอออกไปเลย เหลือไว้แต่เสียงที่สนับสนุน เหมือนสร้าง safe zone หรือห้องเสียงสะท้อนให้ตัวเอง
อืม การสร้าง safe zone แบบนี้เป็นกลไกป้องกันตัวที่พอเข้าใจได้นะครับ เพื่อรักษาความรู้สึกมั่นคงทางจิตใจ แต่ผลเสียก็คือ มันอาจจะทำให้เธอได้เห็นภาพความเป็นจริงรอบด้าน หรือปิดกั้นโอกาสที่จะเรียนรู้จากคำวิจารณ์ที่อาจจะมีประโยชน์ก็ได้
ถึงจะเจอเรื่องหนักๆมา เธอก็ยังสู้ต่อนะคะ สร้างคอนเทนต์ต่อไปเรื่อยๆ ทั้งทำคอนเทนต์ตลก ร้องเพลง แต่ที่น่าสนใจคือ นิทานใช้คำว่า บางทีก็แต่งเรื่องออกรบกับชาวเน็ต
แต่งเรื่องออกรบ
คือเหมือนสร้างประเด็นดราม่าหรือปะทะกับคนที่ไม่เห็นด้วย เพื่อให้ตัวเองยังอยู่ในกระแส ต้องชนะเสมอ เพราะเธออยากเป็นตำนาน ไม่อยากถูกลืม
ครับ การปะทะหรือสร้างดราม่าเนี่ยกลายเป็นคอนเทนต์รูปแบบหนึ่งไปแล้วเหมือนกันนะในยุคนี้ การยืนหยัดว่าตัวเองต้องชนะตลอด ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม มันสะท้อนความพยายามที่จะควบคุมภาพลักษณ์ แล้วก็เรื่องเล่าเกี่ยวกับตัวเองอย่างเข้มข้นเลย คือไม่ยอมให้ใครมากำหนดเรื่องราวของตัวเองได้
มีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ ที่นิทานเล่าว่า รีเจอปัญหาหนัก ถึงขั้นโดนคดีเลย
โห โดนคดี
ค่ะ เธอเลือกที่จะหายไปเหมือนไปพักใจ แต่ความเจ็บปวดโดยเฉพาะจากเรื่องผู้ชายทำให้เธอกลับมาแกร่งขึ้น แล้วก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ จากที่อาจจะเคยอยู่ในสถานะเหยื่อ กลายเป็นคนที่พร้อมจะเอาคืน นิทานใช้คำว่า ฉันไม่ใช่นางเอก แล้วก็เริ่มวางตัวเป็นตัวแม่
อ๋อ คำว่าตัวแม่ในบริบทนี้น่าจะหมายถึงผู้หญิงที่แบบ strong ไม่ยอมคน กล้าชน พร้อมจะแสดงอำนาจออกมา การเปลี่ยนแปลงนี้มันสะท้อนธีมของการไม่ยอมจำนน การพยายามพลิกสถานะ จากคนที่ถูกกระทำมาเป็นคนควบคุมเกมแทน
แล้วกลยุทธ์ที่เธอใช้หลังจากนั้นก็น่าทึ่งมากค่ะ แม้จะพ่ายแพ้ชาวเน็ตอยู่บ่อยๆ นะ เธอกลับเลือกวิธีคัดเลือกชาวเน็ตมาฟ้อง
ฟ้องชาวเน็ต
ใช่ค่ะ โดยเน้นคนที่ดูแล้วมีกำลังจ่าย
อ้าว
นิทานวิเคราะห์ว่าเป้าหมายหลักคือเงิน เพราะเงินคือสิ่งสำคัญที่สุด เหมือนตอนเลือกผู้ชายเลย คือฟ้องไปก่อน ไม่ว่าถูกหรือผิด แล้วก็ถือว่าเป็นการลงทุน
โห การมองการฟ้องร้องเป็นการลงทุนหรือเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจนี้แหลมคมมากเลยครับ มันเปลี่ยนมุมมองจากการแสวงหาความยุติธรรมจริง ๆ ไปเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ทางการเงินแทน ซึ่งแน่นอนว่ามันมีความเสี่ยงสูง แล้วก็อาจจะถูกตั้งคำถามทางจริยธรรมได้ง่ายเลย
แล้วผลเป็นยังไงคะ เมื่อเธอสำเร็จพิธีการ ซึ่งน่าจะหมายถึงถึงได้เงินจากการฟ้องหรือการยอมความ เธอก็นำเรื่องนี้มาโพสต์นะคะ แต่ไม่กล้าบอกว่าได้จากใคร
อ้าวทำไมล่ะครับ
กลัวคนรู้ว่าเป็นการชุบตัว คำนี้ก็น่าสนใจอีกแล้ว หมายถึงการใช้สถานการณ์นั้นมาทำให้ตัวเองดูดีขึ้น หรือว่าได้ประโยชน์ไป
ครับ การชุบตัวก็เป็นอีกกลยุทธ์ในการจัดการภาพลักษณ์อย่างหนึ่งเนาะ แต่ที่น่าสนใจกว่าคือ นิทานเล่าต่อว่าเงินที่ได้มาเนี่ยก็หมดไปอย่างรวดเร็ว
อ้าวหมดไปกับอะไรคะ
เพราะเธอนำไปเสริมสวยครับ เพื่อลงทุนรอเสนอเสี่ยเจ้าชายคนต่อไป
โหวนกลับไปที่เดิมเลย
ใช่ มันเป็นวงจรที่ไม่จบไม่สิ้นจริงๆ เงินที่ได้จากการต่อสู้ทางกฎหมาย ถูกนำกลับไปลงทุนในรูปลักษณ์อีก เพื่อเป้าหมายเดิมคือการหาเจ้าชายคนใหม่
ใช่ค่ะ มันตอกย้ำเลยว่าสำหรับตัวละครรีคนนี้เนี่ย รูปลักษณ์ยังคงเป็นเครื่องมือ แล้วก็เป็นทุนที่สำคัญที่สุด ในการแสวงหาความมั่นคงในแบบที่เธอต้องการจริง
นิทานจบลงแบบปลายเปิดค่ะ ด้วยคำถามว่า สุดท้ายแล้วรีจะได้เป็นราชินีสมใจอยาก หรือจะเป็นได้แค่ นางสนมรอวันโดนเขี่ยทิ้ง แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยคำเตือนที่เอ่อค่อนข้างแรงมากนะคะ
ครับว่ายังไงคะ
อย่ามั่นมั่นเกินมั่นมั่น อีแกงการี พร้อมกับย้ำว่านี่เป็นแค่นิทานเท่านั้นโอ้คำว่า อีแกงการีนี่แรงแล้วก็เฉพาะเจาะจงมากนะครับ น่าจะเป็นคำที่ผู้เขียนสร้างขึ้นมา หรือว่าเป็นแสลงที่รู้กันในกลุ่มเขา มันบ่งบอกถึงอารมณ์ความรู้สึกที่ค่อนข้างรุนแรง ต่อตัวละครหรือพฤติกรรมที่เล่ามาเลยนะ แล้วคำถามปลายเปิดกับคำเตือนปิดท้ายเนี่ย มันชวนให้เราคิดต่อจริง ๆ ว่า สรุปแล้วผู้เขียนต้องการวิจารณ์ตัวบุคคล หรือพฤติกรรม หรือว่าสังคมที่ส่งเสริมให้เกิดเรื่องแบบนี้กันแน่
โดยรวมแล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้ก็พาเราไปสำรวจชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้รูปลักษณ์เป็นเหมือนบันไดสู่ชื่อเสียงและความมั่นคง ผ่านกลยุทธ์ต่างๆ นานา ทั้งที่สำเร็จบ้างล้มเหลวบ้าง ในโลกออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ที่มันซับซ้อนมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วมันก็สะท้อนภาพใหญ่ของสังคมยุคดิจิทัลได้หลายมิติมาก ๆ ทั้งเรื่องวัฒนธรรมอินฟลูเอนเซอร์ การสร้างตัวตน การรับมือกับชื่อเสียง คำวิจารณ์ต่างๆ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อน ระหว่างภาพลักษณ์ เงินตรา แล้วก็อำนาจด้วยครับ
ค่ะ นิทานนางสาวอาบวารี แม้จะบอกว่าเป็นเรื่องแต่งหรือเป็นแค่นิทานนะคะ ก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้จริง ๆ ว่ามันสะท้อนความจริงหรือว่ามีความในถึงใครหรือปรากฏการณ์ไหนในสังคมเรากันบ้าง
ครับ สิ่งที่น่าคิดต่อมาก ๆ เลยก็คือ ไอ้เส้นแบ่งระหว่างเรื่องจริงเรื่องแต่ง การเสียดสีในโลกออนไลน์ทุกวันนี้มันดูจะเบลอขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ เราจะตีความเรื่องราวเหล่านี้ยังไง แล้วมันส่งผลต่อมุมมองที่เรามีต่อผู้คน แล้วก็เหตุการณ์ต่าง ๆ รอบตัวเราแค่ไหน อันนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันท่วมท้นแบบนี้ครับ
สำหรับวันนี้การเจาะลึกของเราก็คงจบลงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้ช่อง YouTube วาไรตี้สาระแน่นของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ